นะครับบรรยากาศ เดี๋ยว นี่ก็บรรยากาศฟ้าร้องฟ้าแลบ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกครับแต่ยังไม่ตก มีแต่ฟ้า ฟ้ากับลมเปรยๆ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้ ฝนมาเมฆมารวมตัวกันแล้ว ฟ้าร้องฟ้าแลบ ขออย่ามีพายุนะครับ ฝนฟ้าอากาศ บรรยากาศกำลังเย็นครับบรรยากาศ ขอฝนครับขอฝน อย่าลมอย่าฟ้าร้องอย่าฟ้าผ่านะครับขอแต่ฝนตกจากๆ มันจะไปไหนกันทำไมไม่ลงมา วันนี้มารอรับลูกชายครับว่าฝนจะตก ก่อนหรือว่าลูกจะมาถึงก่อนมีสองประอย่างสองประเด็นครับ ดอกไม้สวยงาม ดอกฉบัง ดอกฉบัง ชมดอกไม้สวยงาม บรรยากาศครับบรรยากาศยามเย็น ยามบ่ายนะครับ ฝนกำลังจะตก แต่ฟ้าร้องฟ้าแลบ กำลังเดินทางมาถึงแล้ว โอ้ มีนกบินพุ่นนะ มหาเมฆกำลังมา อ้าวสิไปตกใส่แล้วบัดนี้ คือบ่ลงมาจากเทีย หลบฝนนะครับหลบฝน เยี่ยมดีครับ มีแต่ฟ้าร้องกับลม ฝนยังไม่มา ขอฝนนะครับ เอ้า คือเงียบเบิดทุกอย่างแล้วบัดนี้ ลีโอลีโอ น้ำแข็งใส เฮ้ยบัดนี้มีแต่ลมกับฟ้า ไปห้องอยู่ไส มาเด้อฝนเอ้ย มีแต่เสียงห้อง ปานใดสิมา ระวังฝนกับลูกชายครับ ขอให้ลูกมาก่อนค่อยตก <laughs> เดี๋ยวเปียกไม่ได้เอาร่มมา สิบนาทีแล้ว มาแล้วมาก่อนฝน สวัสดีครับ อาต้าเอารถไปโรงเรียนเลย
สวัสดีครับ
เอารถไปเอารถไปโรงเรียนด้วยเหรอ เราทำไมไม่ขับกลับมา <laughs>
อืม
ฮะ
ถ้าหนูกินน้ำไม่หมดอ่ะ มัน มัน มันเอ่อฝนมันตก พี่เขามอง
มองว่า
อ่าพี่เขามอง
ป่ะเดินกลับบ้าน
โอ้โหฝนมันจะตกก่อนไหมเนี่ยเราเราจะกลับบ้านทัน
ต้องรีบกลับบ้านไงเดี๋ยวฝนตกก่อน
ถ้าหนูแกะแล้วหนูเอามาเล่นกับ
กลับถึงบ้าน ทำไมไม่ขับรถกลับ
รถอะไร
นี่เนี่ยขี่รถกลับเอา
มันรถเล็ก
<laughs> รถเบนซ์
รถเล็ก
รถเล็ก
จะขับได้ไง
คุณครูไม่ว่าเหรอของเล่นไปโรงเรียน
ไม่
บ้า
มันเล่นบนรถ ตรงนี้
เอาแมสออกหน่อย ลงข้างล่าง เอาลงข้างล่าง เออ
พ่อแต่แต่อันนี้มันหลุดแต่หนูซ่อมได้ไหม
ใส่ได้ ใครทำหลุด
หนู
หนูดึงแรงเหรอ
มันโดนหนูหนูว่าอยู่อ๋อมันต้องทำแบบนี้
เออ
แต่หนูได้ของเล่นใหม่ในกระเป๋า
<laughs>
อีกหนึ่งขโมยมาจากเพื่อน
เอาไปซื้อมาเหรอเออ <laughs> ไปซื้อมาเหรอ
ขอจากเพื่อนขนมก็จะ
ขอเพื่อน เอาไม่แลกกันกับเพื่อนนะ
เป็นขนมกระดาษแรกแรกว่าเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
หนูหนูหลอกเพื่อนว่าเงินเราหมดแต่ไม่ได้หมดมันอยู่กระเป๋า
<laughs> เงินมีอยู่ ลูกขี้โกง เพื่อนรู้หมดแล้วล่ะ สารภาพมา
หนูไม่บอกสารภาพเพื่อน
เออ เอาบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม
ถึงบ้านแล้ว
บ๊ายบาย ลาก่อนครับ แค่นี้ครับ
สวัสดีครับป้าครับ